สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปอ้าวย่า <laughs> ตอนนี้ฝนตกแล้วนะฮะที่กกอกนะครับผม ฝนตกรินรินหอมไอดิน กลิ่นฝน จากบ้านนามาโดน โอ้ยหนาว อากาศหนาวนะทุกคนครับ ฝนตกอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ตกไม่หยุดนะฮะ ยังคงตกปรอยๆอยู่นะครับผม บรรยากาศที่กกอกนะฮะ เวลาฝนตกนั้นก็จะมีเสน่ห์มาก โอ้โห ทะเลหมอกทุกคน ทะเลหมอก ทะเลหมอก โอ้โห สวยงามมากเลย ปาด โอ้โห ขนลุกเลยนะฮะ สวยมากทุกคนดูทะเลหมอก โอ้โห นี่คือเสน่ห์ของกกอกนะฮะ ไม่ว่าจะเวลาไหนก็แล้วแต่เนาะนะฮะ เช้าสายบ่ายเย็นค่ำนะครับ เห็นความงดงามของพื้นที่เสมอเนาะนะครับ ว้าว สวยจริงๆนะทุกคนนะฮะ โอ้โห สวยมาก จริงนะฮะ เดินมาถึงตรงนี้ทีไรก็นึกถึงมุมโปรดนะ พี่เสือจะมีมุมโปรดอยู่สามมุมเนาะเวลา นะฮะไลฟ์สดถ่ายองค์ปู่นะฮะ ก็คือมุมนี้นะครับที่ถ่ายขึ้นไปนะฮะ จะเห็นองค์ปู่นะฮะ เห็นเสียน เห็นจังหวะ ที่มองเห็นดวงตานะครับ มองเห็น อ่ารอยยิ้มเห็นถึง ความ อ่า ความศรัทธาบารมีเนาะที่เกิดขึ้นนะฮะ โอ้โห ดอกไม้นะครับ สีสันสวยงามนะ หลากหลายพันธุ์นะครับผม หนาวหนาวเย็นเย็น นะครับ อ้าวดอกบานไม่รู้โรยนี่ไง ออกดอกแล้วนะฮะทุกคน โอ้ เผลอแป๊บเดียวเองนะฮะ อันนี้ดอกอะไรเนาะ ใครรู้จักชื่อบ้างเนาะ โอ้ นะครับ ออกดอกเยอะเลยนะฮะ ดอกดาวกระจายใช่ไหม นะฮะมะละกอตอนนี้ โอ้โห ทำไมต้นมันเอ็นลงกว่าเดิมแล้วอ่ะ เดี๋ยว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  สงสัยมันแบกรับน้ำหนักไม่ไหว เพราะลูกมันโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทุกคนนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห จากวันก่อนๆนะ ลูกเท่ากำปั้นนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ เลยฝ่ามือไปแล้วนะครับผมลูกนะฮะ ใหญ่มากนะครับ นี่ฮะทุกคนดูนะครับ โอ้โห พี่เสือลองขยับแล้วนะฮะ เหมือนจะล้มเลยนะครับ เพราะว่า ลูกดกมากนะ มันประมาณห้าสิบลูกลูก <laughs> พูดผิด <laughs> ถ่ายคลิปอยู่คนเดียวใครจะมาแย่งพูด นะฮะ ลูกโตๆเท่านั้นเลยนะ ประมาณห้าสิบลูกนะฮะ ตอนนี้นะ ไม่รวมที่กำลังออกดอกออกลูกใหม่อีกนะฮะ ตอนนี้มันก็เลยทำให้มันเอ็นกว่าเดิมนะทุกคน พี่เสือสังเกตได้นะ เพราะพี่เสือถ่ายทุกวัน นะ ตอนนี้โอนเอ็นมาทางนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยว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 ดูก่อนนะครับ มันจะล้มไหมเนี่ย ไหนโคนต้นอยู่ไหนอ่ะ โอ้มีสิทธิ์ล้มทุกคนนะมีสิทธิ์ล้มนะฮะพี่เสือสังเกตดูแล้วนะครับ อ๋อนะฮะ ลูกดกมากนั่นเองนะครับผม ดอกบานชื่นนะครับ โอ้ยสวยจังเลย สวยมากนะครับ มันรู้สึกยังไงไม่รู้เอาตรงๆ เอฟ ซี นะฮะเหตุผลหนึ่งที่พี่เสือ ยังไม่ยอมย้ายไปจำปาดงนะพี่เสือเป็นคนที่มีความผูกพันกับสถานที่ นะครับเวลาไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วนะเราจะมีความผูกพันเนาะนะเราจะมีความระลึกถึงนะครับ นะพี่เสือตั้งใจมาที่นี่นะโดยเฉพาะเพื่อจากจะมาอยู่กกอก อยากจะมาเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลเนาะนะครับ นะเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะมีการย้ายนะเราก็ เราก็ต้องไปแหละนะครับแต่เราก็อยากขอเวลานะอยู่กับ สถานที่นั้นๆอีกสักพักหนึ่งนะอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะฮะ ฟ้าก็ยังคงร้อนร้องคลื่นคลื่น ดอกทองอุไรนะบานสะพรั่งเลย นะอีกไม่นานนะดอก นี่นะกำลังออก ออกใบกิ่งก้านนะฮะสวยงามมากนะครับ เหลืองปรีดียธรนะฮะ เสียดายมากนะครับเพราะอีกสักพักหนึ่งเขาจะออกดอกเต็มเลยนะทุกคนนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นดาวเรืองนะทุกคนนะกำลังงอกใหม่นะครับ ถ้าใครจำได้เนาะโอ๊ย ใช่ไหมใช่ดาวเรืองไหม หรือว่าไม่ใช่หรือจะเป็นดาวกระจายไม่รู้นะฮะ หรือว่าบานไม่รู้โรย นะครับถ้าใครจำได้เนาะเวลาเมื่อก่อนนะฮะเราก็จะ นำพวงมาลัยนะครับดอกไม้นะมากราบไหว้สักการะองค์ปู่ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี นะเกสรเนาะนะ มันก็ ร่วงอยู่นั่นเองนะโอ้อีกสักพักหนึ่งต้องออกดอกเต็มแน่เลยนะทุกคนนะครับ ว้าวไม่นึก เนาะนึกนึกไม่ถึงเลยนะว่า นี่นะครับสิ่งที่เราสักการะบูชาองค์ปู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ จะกลับกลายออกมาเป็นนี่นะครับ ต้นไม้ดอกไม้เนาะนะครับ โอ้ถ้ามันออกดอกเต็มพื้นที่ตรงนี้นะฮะ ว้าวสวยงามมากเลยเนาะ เยอะมากเลยทุกคนนะฮะเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ต้นอะไรบ้างนะฮะ ต้องรอเขาโตกว่านี้ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ร่องรอยแห่งอดีตนะฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่งมุมโปรดของเสือพาไปนะครับ นะโดยเฉพาะเวลาเย็นนะพี่เสือก็จะชอบมาไลฟ์สดอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะมองเห็น องค์ปู่เป็นเลขแปดนะฮะหรือว่า Infinity นะฮะที่สวยงามมากนะครับ บ้านของน้าต้นฮักนะทุกคนนะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้นะครับเขาก็ประกาศขายอยู่นะครับเห็นบอกว่า นะจะดั้มราคาลดราคาให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดที่คิดว่า มีกำลังซื้อนะก็ลองติดต่อไปที่ช่อง YouTube ต้นฮักกกอกได้นะครับ แล้วก็ทักไปเวลาต้นฮักไลฟ์สดนะครับต้นฮักกกอกนะครับ นะแล้วเราก็สามารถยกได้นะทุกคนนะยกได้เป็นสามส่วนนะครับคือช่างตั้มเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับ นะการยกได้อยู่แล้วนะทุกคนนะครับ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะของล็อกซ้ายนะครับ นะส่วนที่หนึ่งนะแล้วก็ ส่วนที่สองของล็อกขวานะทุกคนนะครับ นะล็อกล็อกล็อกขวานะส่วนที่สองเนาะนะครับ นะส่วนที่สามนั้นจะเป็นในส่วนของ นะส่วนที่เป็นห้องนะฮะ ส่วนที่เป็นห้องนะจะอยู่ในล็อกที่สามนะจะเห็นว่า เขาก็จะมีโครงเหล็กนะฮะอยู่ด้านล่างเนาะนะครับ นี่นี่คือส่วนที่สามที่สามารถยกไปได้เนาะนะครับ โอ้ทุกคนดูนู่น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 นะฮะ หมอกนะฮะบนภูผาแอกนะฮะว้าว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  สวยมากนะฮะ อ่ะนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจจะ ติดต่อซื้อบ้านนะฮะของน้าต้นฮักหลังนี้นะครับ ลองประสานดูเนาะนะครับทุกคนนะติดต่อไปที่ช่อง YouTube ต้นฮักกกอกนะฮะ ยกง่ายเนาะทุกคนนะครับ ขอแค่เรามีที่มีเงินซื้อนะครับ เราก็ติดต่อนะทีมงานเดียวกับทีมงานที่มายกองค์ปู่ก็ได้นะครับ โอ้อากาศดีจัง นี่คือเสน่ห์ของกกอกนะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับนะฝากดูคลิปแล้วก็ไลฟ์สดอื่นๆย้อนหลังให้อย่างน้อยสักสามนาทีนะครับผมสวัสดีครับ